คนนี้อ่ำยำยำยำ อุ้ยวันนี้เมนูอะไรคะ เมนูข้าว เมนูฟักทองตำลึงอะโวคาโด น้ำมันอะไรนะ น้ำมันมะกอกนิดนึงค่ะ เขียวอือเลยเนี่ย เขียวอือเลย แม่รู้เลยอะว่าอึน้องจะสีอะไรอะ <laughs> ใช้เก้าอี้เหมือนพี่พีเจเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้เก้าอี้เหมือนพี่พีเจแต่พี่พีเจใช้มานานมากจนตรงนี้ลอกแล้วค่ะ
อ่ะบอก
ใช้มาตั้งแต่กินข้าวเล็กๆเลย
คำเล็กๆคำเล็กๆนั่นแหละค่ะโอเคถูกแล้วค่ะ
นี่กำลังฝึกนะคะ
อ้ำอ้ำเลยค่ะอ้ำเลย อ้ำนั่นแหละคำเล็กๆคำเล็กๆไม่เป็นไรค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆเคี้ยวนั่นแหละค่ะค่อยๆอ่า
อืมกินข้าวคำ ข้าวคำกับคำเก่งมาก เก่งมาก ค่อยๆเคี้ยว เก่งมาก เก่งมากคำ
อ่า
กินเหมือนคนโตเหรอคะอ่ะกินกุ้งก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
กินกุ้งโอเคนั่นแหละกัดเลย
อืม
เพราะว่าเมื่อเช้ากินเยอะ
<laughs> กินเยอะมากเหรอเมื่อเช้า คนนี้อ่ำยำยำยำ อุ้ยวันนี้เมนูอะไรคะ เมนูข้าว เมนูฟักทองตำลึงอะโวคาโด น้ำมันอะไรนะ น้ำมันมะกอกนิดนึงค่ะ เขียวอือเลยเนี่ย เขียวอือเลย แม่รู้เลยอะว่าอึน้องจะสีอะไรอะ <laughs> ใช้เก้าอี้เหมือนพี่พีเจเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้เก้าอี้เหมือนพี่พีเจแต่พี่พีเจใช้มานานมากจนตรงนี้ลอกแล้วค่ะ
อ่ะบอก
ใช้มาตั้งแต่กินข้าวเล็กๆเลย
คำเล็กๆคำเล็กๆนั่นแหละค่ะโอเคถูกแล้วค่ะ
นี่กำลังฝึกนะคะ
อ้ำอ้ำเลยค่ะอ้ำเลย อ้ำนั่นแหละคำเล็กๆคำเล็กๆไม่เป็นไรค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆเคี้ยวนั่นแหละค่ะค่อยๆอ่า
อืมกินข้าวคำ ข้าวคำกับคำเก่งมาก เก่งมาก ค่อยๆเคี้ยว เก่งมาก เก่งมากคำ
อ่า
กินเหมือนคนโตเหรอคะอ่ะกินกุ้งก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
กินกุ้งโอเคนั่นแหละกัดเลย
อืม
เพราะว่าเมื่อเช้ากินเยอะ
<laughs> กินเยอะมากเหรอเมื่อเช้า